ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆนะครับ เช่นเคยวันนี้เราจะกลับมากับสาระสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะมาพูดคุยถึงวิธีการเล่นแผน สี่ สาม สาม Holding กับการเล่นใน Head to Head ครับ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการเล่น สี่ สาม สาม Holding ใน Head to Head ซึ่งถามว่าผมเล่นได้เก่งอะไรขนาดนั้นไหมก็คงไม่ แต่ว่าหลายๆคนเพิ่งจะมาเล่นเกม FC Mobile ในภาคนี้เป็นภาคแรกนะครับ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงจากตอนนู้นที่เป็น FIFA Mobile กับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนด้วยวิธีการเล่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเล่นพื้นฐานของแผน สี่ สาม สาม Holding ในแบบฉบับของผมเองนะครับ ในแบบฉบับของผมเองว่าเล่นยังไง แล้วก็มีแนวทางการจัดตัวผู้เล่น แนวทางการจัดทีมแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เริ่มต้นครับสำหรับใน Head to Head เนี่ยด้วยความสัตย์จริงเลย เราต้องจัดตัวให้ค่อนข้างที่จะมาตรฐานก่อนนะครับ เพราะว่า สี่ สาม สาม Holding จะเป็นแผนที่ค่อนข้างจะสมดุลแล้วก็ไม่ได้หวือหวาทางด้านของเกมรุก แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นทางด้านของเกมรับ แต่ว่าเล่นได้ทั้งคู่แล้วก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่เหมือนแบบ สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ เราจะเห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ยอันนี้คือเกมรุกโดยตรง ไม่เหมือนแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย ที่เป็นแผนเกมรับเล่นสวนกลับโดยตรง แต่ว่า Holding เนี่ยเล่นได้ทั้งสองแบบทั้ง possession บอลครองบอลไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเป็นการตั้งรับก็ทำได้นะครับ มาดูที่การจัดตัวผู้เล่นก่อนครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยจริงๆก็ในในโหมดของ head to head เนี่ยเล่นตัวเฝ้าเสาอยู่แล้วเป็นหลัก เน้นตัวสูงใหญ่ แล้วก็มีค่าพลัง reflex เยอะๆ diving เยอะๆ เน้นการปัดลูก ปั่นไกลได้อะไรได้นะครับ ส่วนมาลดินี่กับรูเบนดิอาสเนี่ย ผมแนะนำว่าทุกคนเล่นตัวที่ ถนัดมือและเข้ามือดีกว่า ซี บี สองตัว แล้วก็อย่ามาเล่นแบบผม อันนี้ผมเล่นเฉพาะ Manager นะครับนะครับเอามาอัพ skill แบบ Manager ซึ่งมันก็ถามว่าเล่นใน Head to Head ได้ไหมเล่นได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะอัพอันนี้กัน Defending กัน เพราะว่าเราบังคับเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อให้มันส่งบอลเยอะอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากเปลี่ยนนะ ส่วนซ้ายขวาเนี่ยส่วนใหญ่เล่นป้องกันหรือสมดุลกัน แต่ว่า ผม อัพเกมรุกนะครับ ผมแนะนำว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาถ้าเป็นไปได้เล่นสมดุล หรือถ้ามีตัวป้องกันเล่นป้องกันเลยก็จะดีเพราะว่าการเปิดโหม่งถือว่า โดดเด่นใน head to head มากนะครับ ถ้าวิงแบ็กเราป้องกันได้ดีก็จะสามารถกันลูกเปิดโหม่งได้ในระดับหนึ่งไปด้วยนะครับ ส่วน ซี ดี เอ็ม แนะนำว่าจริงๆแล้ว Holding อ่ะตัวตรงนี้ควร work rate ดีที่สุดนะ ดีที่สุดสำหรับผมคือ work rate ตรงนี้ควรจะเป็น เอ่อ low high คือต่ำกับสูง แต่เนี่ยในเกมตอนนี้มันไม่มีตัวไหนที่เป็น low high แล้วเก่งเลยครับ มีเอ่อมากสุดก็คือ medium high สามตัวก็คือคาเซเมโร่แฟรงค์ไลการ์ดโรดี้จะประมาณเนี้ยสลับกันไป แต่ว่าบางคนใช้ high high ก็ก็ สำหรับผมอะสำหรับแผน Holding ผมไม่ค่อยไม่ค่อยคิดว่ามันเหมาะ เพราะว่าอยากให้ ซี ดี เอ็ม ปักหลักตรงกลางคอยรอระวังตอนสวนกลับมานะครับ จะได้ช่วยในเกมรับได้ ด้านขวาผมจะเอาเป็นตัวที่ ครองบอลดีๆทำเกมได้ขยับได้เพราะว่าผมมาบุกฝั่งขวาเยอะ ส่วนฝั่งซ้ายผมเปลี่ยนอยู่ สอง ตัวครับ เปลี่ยนเป็นตัวเกมรับตัวหนึ่งหรือจะเป็นตัวทำเกมคือเกมรุกไปเลยตัวหนึ่ง แล้วแต่ว่าช่วงนั้นอยากเล่นอะไร ซ้ายขวาครับ ถ้าเป็นใน head to head ก็ต้องยอมรับว่าขวาเนี่ยต้องเปิดได้และปั่นได้ ฝั่งซ้ายเน้นตัดเข้ามาปั่นอย่างเดียว ตรงกลางผมแนะนำว่าหาตัวที่ไม่ได้ลงต่ำมากดีกว่าอย่าง อาร์ ไนน์ เนี่ย ผมคิดว่ามันต่ำเกินไปสำหรับการเล่น สี่ สาม สาม Holding นะครับ นี่คือการจัดตัวคร่าวๆที่ผมอยากอธิบายคอนเซปต์ในการคิดของผมให้ฟังก่อนนะครับ อันดับสองก็คือเราจะ เรียนรู้การครองบอลง่ายๆจาก สี่ สาม Holding ผมถือว่า สี่ สาม Holding เนี่ยครองบอลได้ดีที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดในเกมแล้วนะครับ ให้มองภาพเป็นสามเหลี่ยม ปึ๊บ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 แบบนี้นะครับ ผมจะทำเอฟเฟกต์ทิ้งไว้ให้ว่าสามเหลี่ยมแบบไหน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการส่งแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามไล่บอลเราไม่จนแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ส่งพลาดหรือส่งไปแล้วมันไม่ตรงกับตัวผู้เล่นที่เราต้องการ และ เน้นย้ำว่าอย่าส่งไกลเกินไป เพราะว่าส่งไกลไปปุ๊บ ตัวผู้เล่นเราจะไม่ขยับมาเอาบอลจะยืนเฉยๆแล้วโดนกองหลังเขาตัดแย่งบอลไปได้ นั่นคือสิ่งที่ head to head ในภาคนี้เป็น นะครับ แล้วก็ส่งบอลค่อนข้างเบาด้วยสำหรับภาคนี้เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการส่งแบบอัดพื้นเลียดพื้นไป เพื่อที่จะ ทำให้บอลมันส่งถึงตัวผู้เล่นฝั่งเราได้ดีขึ้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมครับว่าพอเราใช้พื้นฐานที่ผมบอกไปการส่งบอลที่ผมบอกไปเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใช้ skill เลย skill จะใช้ก็ต่อเมื่อเราจำเป็นที่จะต้องหลีกการ pressing หรือจะเข้าทำในจังหวะที่เป็นจังหวะสุดท้ายจริงๆแล้วค่อยทำนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบ มาตรฐานเลยแบบค่อยๆเคาะขึ้นไปเรื่อยๆ เล่นบอลช้าๆไม่ต้องเร็วมากแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการเล่นเกมรุกมันมีแบบไหนบ้างที่ทำได้และมันมีแบบไหนบ้างที่ไม่ควรทำนะครับไปเลยครับ
んこんにちは。今日は天気にも恵まれ、
อ่ะเข้ามาดูกันในเกมนะครับ
絶好のコンディションの中で行われるゲームをお楽しみください。
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสี่สาม Holding เหมือนกันอืม อ่ะเป็น Holding เหมือนกันฝั่งตรงข้ามเล่นกองกลางตัวรับถึงสองตัวนะมีเวร่าด้วยนะครับ
実況は私、西岡明彦。解説には福西崇史さんをお迎えしています。さあ、待ちちに待ったこの試合。
อันดับแรกไม่รู้ว่าเราได้ครองบอลก่อนไหมอ่ะเราได้เล่นเกมรับก่อนนะครับผม
福西さん、会場のサポーターも興奮を抑えきれない様子ですね。
เลือกที่จะปิดการเล่นแบบ auto นะครับสำหรับการเล่น Holding เพราะว่าอะไรเพราะผมใช้ตัวตรงกลางอย่างโรดี้ในการบังคับ
すごい試合になりそうです。ピッチの選手たちもこの試合に向けて気合は十分のようですね。いい試合が期待できそうです。
เยอะกว่าตัวอื่นๆนะเยอะกว่าตัวอื่นๆเนี่ยถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเปิดมาอย่างเงี้ยแล้วเราวิงแบ็กเราไม่ทันอ่ะ
ケビン・デブライネ。
มันก็จะเป็นแบบนี้ครับโดนเปิดเห็นไหม
ロナウドが行きます。
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเนี่ยเวลาส่งบอลเราส่งเป็นสามเหลี่ยมไว้
デブライネに渡った。
ถ้าส่งเป็นสามเหลี่ยมไว้ยังไงเขาก็
ボールはエムバペ。デブライネ。
ไม่สามารถที่จะแย่งบอลเราได้
ルベンディアス。
พยายามส่งเป็นสามเหลี่ยมนี้ครับ
ボールはデブライネ。
เห็นไหมพยายามสร้างสามเหลี่ยมให้กับพื้นที่เราตลอด
メッシに渡った。
เนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะโดนเพสก็หาจังหวะในการใช้ skill บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ
現在スコアは同点。
เขาก็ไล่ไม่ทันแล้ว เนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้
ボールを回してチャンスを伺います。
skill เลยนะครับ จะใช้เฉพาะเวลาโดน pressing แล้วก็เคาะไปได้เรื่อยๆเนี่ยเคาะ
ケビン・デブライネ。
เคาะหาจังหวะเนี่ยเพื่อเราเติมเข้าไปแล้ว แล้วก็ตัดเข้าในไปเสาสองเนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าเสาสอง
これはナイスインターセプト。
เราได้ได้ได้ยิงก็เข้าเลยครับเมื่อสักครู่แต่ว่า
通っていれば危ない場面でした。さあベスト。
เอ็มบัปเป้ทำหน้าที่ไม่ดีพอเมื่อสักครู่ เล่นเกมรับคอยประคองดีๆนะครับ
ドリブルで前に運んでいます。
ประคองดีๆ
いってんリードにできるか。
เนี่ยอันนี้โดนละ
決まった決まった。ゴール決まった。
โดนสวนเพราะว่าเราเอาฟิมปงเมื่อกี้เราจะเห็นว่าฟิมปงเราขึ้นไปถึงกรอบเขตโทษฝั่งเขา
先制点決まりました。ディフェンス側がスペースを与えすぎですね。
นะครับแล้วโดนสวนกลับมาจริงๆอองลีควรจะยิงเข้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อองลีเอ็มบัปเป้ควรจะยิงเข้านะ
こんな距離を走られる前に潰しておくべきでした。
เมื่อสักครู่นะครับ
メッシ、
อ่ะเราเคาะไปเรื่อยๆ
ロドリに渡った。フリンポン、
ให้ดูการเคาะ
ルートフリット。
ไม่ต้องเร่งนะครับ
ここでマルディーニ。
เพราะว่า Holding เร่งไปก็เท่านั้น
キリアン・エンバペ。
มองให้มันเป็นสามเหลี่ยมตลอดเราพยายามสร้างสามเหลี่ยม
ボールはデブライネ。
อันนี้ผมฝืนนะผมจะจ่ายทะลุไปเลยครับ
このパスはわずかにタイミングが合わなかったようです。相手ボールのスローインです。
แนะนำว่าให้เปิดเรดาร์ไว้ด้วยนะท่านผู้ชม
デブライネ。ロナウド。
นี่ครับเห็นไหมเห็นสามเหลี่ยมที่ผมบอกไหมครับ
メッシに渡った。これはチャンス。きた。
เราพยายามสร้างสามเหลี่ยมแล้วเดี๋ยวตัวผู้เล่นเราจะวิ่งสอดเข้าไปหาพื้นที่เองนะครับ
ここで同点に追いつきます。
ต้องใจเย็นๆหน่อย
この直線ぐらいからゴールの予感がしてきましたね。
เนี่ยทำเป็นสามเหลี่ยมครับเห็นไหม เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นมุมที่เราสามารถแทงทะลุช่องได้ครับแบบนี้เลย
フィニッシュもゴールの間近からきっちり決めてきました。
เราอย่าไปคิดเยอะเราอย่าไปเล่นยากครับผมว่า Holding เล่นง่ายๆจะดีกว่า
ティエリ・アンリ。
สิ่งที่สิ่งที่หลายๆคนบอกบอกว่าเล่นไม่ได้เพราะอาจจะไปเร่งจังหวะมันเกินไปหรือว่า
ジノラ。
เล่นในจังหวะที่มันยากเกิน
相手チームがボールを持ちます。
เนี่ยอันเนี้ยลองแทงได้ครับ เพราะตัวเราเร็ว แต่ว่านี่โดนขวางอ่ะทันนะ
ロナウド。
ถ้าไม่ได้เห็นตัวในกรอบเขตโทษก็เปิดโมงซะครับ อะไรแบบนี้
キーパーが冷静にボールを抑えた。
เปิดเข้าไป แต่จังหวะนี้แม่งเปิดไม่แม่นเลยคอมมาเล่นเปิดไม่ค่อยแม่นนะครับ
プレッシャーの中で落ち着いています。前半終了を告げるホイッスルが鳴り響きます。
อ่าอีกอีก step หนึ่งที่เราสามารถ
この試合はどのような結末を迎えるのでしょうか。
ใช้ได้นะครับ ใน Holding ก็คือการเล่นริมเส้นที่
さあ、後半キックオフです。
เติมเกมกัน สามสี่ ตัว อ่าเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ
ルベンディアス、
ดูในเรดาร์ให้ดีๆนะอ่าเช่นอันนี้เมสซี่ผมกด
ロドリゴ、メッシ、
one two ขึ้นไปครับ
フリット。
ผมส่งต่อให้ฟิมปงก็ได้ หรือว่าผมส่งให้เมสซี่เลยก็ได้เนี่ย
メッシに注目しましょう。
เราเล่นเราเล่นสามตัวเห็นไหม
ここにロナウドがいます。
เราจะขึ้นเกมง่ายมากถ้าเราอยากจะเปิดมง
メッシ。
อ่ะเนี่ยเราจะเข้าไปด้านในเลยยิงเลยก็ได้
勝ち越しのチャンス。
หรือว่าเราจะต่อออกด้านขวาให้กับเมสซี่
ゴールです。ゴール。
ไปเปิดมุมไปเปิดไปเปิดเตะ เปิดมงก็ได้เออพูดอะไรเนี่ยเปิดมุมเตะมงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยครับ
ここでディフェンダー
มันเลือกได้เห็นไหมเขาคิดว่าเราจะส่งให้เมสซี่แล้วก็ต่อเข้ากรอบเขตโทษแทน
切り出しました。そしてクロスドリブルを決めてきました。
อะไรแบบนี้นะครับ
いやー、改めて見ても本当にスキルです。
มันมันสร้างทางเลือกให้กับ ให้กับตัว
ティエリー・アンリー。
ตัวเกมรุกของเราได้เยอะ
ここでビエラ。
สำหรับ Holding
ここでセードルフ。ボールはジャンマルカ・ブロッタへ。
เกมรับเนี่ยพยายามประคองเล่นดักบอลนะผมไม่เล่นผมไม่เล่น
クラレンス・セードルフ。
pressing นะครับ
ジノラ。
พยายามดักบอลให้ได้เนี่ยเห็นไหมพอดักไปเรื่อยๆเดี๋ยวตัวผู้เล่นเราก็จะแย่งเอาเองนะครับ
ここで攻撃を止めます。
อย่าลืมครับการส่งของเราส่งเป็นสามเหลี่ยมเมื่อเราสร้างสามเหลี่ยมได้เราจะเล่นได้ครับ
キリアン・エンバペ。ロナウドのところに行きました。
พยายามเคลื่อนที่ตัวที่ครองบอลให้มันเป็นสามเหลี่ยมตลอดเนี่ยเห็นไหมเพื่อเราจะวิ่งวิ่งทำทางให้ตลอดครับ
エンバペ。これは見事なインターセプト。
เนี่ยดักบอลเอาครับ
相手ボールになりました。
ไม่ต้องรีบครับ พยายาม
試合終了まであとにじゅっぷんです。
อย่าอย่าแบบอย่าอย่ามองว่าเราจะต้องหันหน้าเข้าฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวห
ルベンディアス。
ันหลังกลับมาบ้างก็ได้นะครับเนี่ยส่งไปสามเหลี่ยมเขาก็แย่งไม่ได้แล้วครับ สามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมใหญ่อยู่ที่เราแม่นยำกับการจ่ายยังไงนะครับ
ボールはロドリゴ。味方がサポートに来ます。
เราเลี้ยงได้ ประคองบอลไว้เวลาเขา pressing ก็
ルベンディアス。
ค่อยๆเล่น
ここでマルディーニ。
นะครับ เนี่ย
ここでテオ。
ทำเป็นสามเหลี่ยมไว้ตอก ดึงก็ได้ เนี่ยไปไม่ได้ละย้อนไปไม่ได้ก็ย้อนครับ
テオ・エルナンデス。
เนี่ยจ่ายเข้ามา
ディフェンダーがここで食い止める。
ถ้าเพื่อนเราถึงก็ถึงถ้าไม่ถึงก็จะเป็นแบบนี้ครับ
試合は追いかける展開ですが、差はわずか。ホームのサポーターの歓声が大きくなっています。
ดักบอลไว้ ดักบอลไว้
ここでホイッスル。
อ่ะ จะประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่น
見事な勝利です。
แบบ
強さで辛くも勝ったという
เคาะบอลไปเรื่อยๆแล้วก็มีสูตรในการเล่นริมเส้น
点差を食い止まれれば楽に勝てたんでしょうが、
นะครับ ในการเล่นริมเส้น
そこまで簡単な相手ではありませんでした。
คือถ้าแทบจะไม่เห็นว่าผมจะเอ่อ ตัดปั่นหรือเปิดโหม่งเลยนะครับผมจะเล่นเคาะไปเคาะมาเพื่อที่จะหาช่องหาอะไร skill ก็ใช้น้อยมากถ้าสมมติว่าเราเล่นอย่างเงี้ยเราครองบอล หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคือ ฝั่งตรงข้ามก็จะหัวเสียด้วยพอสมควร แต่ว่าเวลาเล่นกับเพื่อนอย่าไปเล่นเยอะนะครับ เพราะว่ามันอาจจะโดนด่าได้ เนี่ยยิงสองครั้งก็เข้ากรอบสองครั้งเป็นสองประตูเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่งจะเล่นในลักษณะคล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่าจะเพิ่มเติมเรื่องจังหวะเปิดโหม่งเข้าไป จะเพิ่มเติมจังหวะตัดปั่นเข้าไปให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเราสามารถทำได้ไหมเพราะเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วว่าการขยับ เอ่อเล่นทะลุช่องเนี่ยมันได้แล้ว เดี๋ยวดูว่าถ้าใครอยากตัดปั่นอยากเปิดโหม่งทำยังไงนะครับ
澄み渡ったこの夜空の下で行われる白熱の試合をお楽しみください。
อ่ะเข้ามาดูในเกมนะครับ สำหรับเกมนี้ผมจะเล่นแบบ
実況は私、西岡明彦。
เอ่อ พยายามจะไปเปิดโหม่งกับตัดปั่นให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าตัดปั่นเนี่ยพูดตรงๆผมเล่นค่อนข้างจะไม่เป็นนะ
解説にはおなじみ福西崇史さんをお迎えしています。今日はどんなプレーが繰り広げられるんでしょうか。期待が高まるこの一戦、
เพราะว่า เลี้ยงไม่ค่อยเก่งนะครับ
リトルボレアノスエフシーが
ใครเลี้ยงเก่งๆก็
レアル・マドリードと戦います。
สามารถเอาไปลองเล่นได้แต่หลักๆแล้วพื้นฐานแล้วก็คือเราจ่ายบอลไปสามเหลี่ยมเพื่อจะ
よろしくお願いします。こうやってサッカーに触れるのは解説者冥利に尽きますね。
ลำเลียงบอลขึ้นหน้าก่อนนะครับเหมือนเดิมไม่ต้องรีบเคาะไป
今日もいいゲームを期待しています。
อ่าเดี๋ยวลูกนี้รอเปิดโมงดูครับ
リオネル・メッシ。フリット。
แต่มันไม่มีตัวโมงอะดิ
ゴールに向かっています。
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้
攻撃に移りたい。
ไม่มีตัวโมง มันต้องเป็นจังหวะแบบจังหวะดีๆนะสวน
ルート・グーリット。フビチャ・クバラスヘリア。このシュートは簡単に止められました。メッシに注目しましょう。
อ่ะ
ロナウドが行きます。
ไป
ボールはメッシへ。メッシがエリアに侵入。予感が出てきました。最高のボールが出た。
เนี่ยจะ skill เฉพาะแค่จังหวะแบบนี้ครับ skill เฉพาะจังหวะที่แบบ เอ้ย จะต้องหลบ หรือว่าหลบ pressing ฝั่งตรงข้าม
レアル・マドリードはマドリードが本拠地ですが、
ล้ำเฉย
マドリードにはもう一つ有名なクラブがありますね。
はい、アトレティコ・マドリードですね。マドリードダービーは大変な盛り上がりを見せます。
フリンポン。このパスは通さない。
เนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าอย่าทำก็คือแบบนี้ครับ ส่งไกลอะส่งไกลแล้วตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเขา
ケビン・デブライネ。
ทันนะอ่ะไม่
ボールは現在レアル・マドリード。よく効いています、ヤヤトゥーレ。フビチャ・クバラスヘリア。まだボールは生きています。
ปล่อยบอลทำไมวะ เอา เออ
ここはキーパーが抑えます。気合のこもったセーブの後は落ち着いて抑えました。
ゴールは確実かと思いましたが、よく止めました。
ไป เนี่ยเห็นปะผมถึงไม่ชอบ อาร์ ไนน์ เพราะว่ามันไม่อยู่ในพื้นที่ของการเข้ามาเปิดหม่งเลยครับมันช้ามากมันต้องให้ปีกอย่างเอ็มบัปเป้มาหม่งแทน
エムバペのゴール、これが先制点です。
เนี่ยมันเปิดหม่งได้ แต่ถ้าสมมติว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า
リプレイが出ます。
อาร์ ไนน์ มันลงต่ำเนี่ยใช้ประเภทแบบฮาแลนด์ใช้ประเภทแบบ
これは狙いといってもメッシのこのクロスでしょう。そしてエムバペのヘディングでフィニッシュ。
เอ่อฟานเพอร์ซีโมราต้าอะไรเงี้ย ผมว่าจังหวะเนี้ย
タイミングもクロスも完璧。
มันน่าจะวิ่งขึ้นมาหม่งทันครับแต่เนี่ยคือต้องพึ่งปีก
文句なしの見事なゴールでした。
前半終了の笛が鳴りました。
เอาปีกหม่งแทนเพราะว่า มันลงต่ำมากสำหรับ
ハーフタイムです。
อาร์ ไนน์ เนี่ยเปิดหม่งให้ดูไปแล้วหนึ่งลูกใช่ไหม
さあ後半のスタートです。いってんビハインドのレアル・マドリード。まずは同点に追いつかねばなりません。
เกมรับก็เหมือนเดิมครับ บังคับอะไรได้ก็
ドリブルで敵陣へ持ち込む。
กันกันไป อย่าให้เขาเนี่ยเห็นว่าเห็นเพอร์ซีฝั่งตรงข้ามไหม
エドウィン・ファンデルサールです。ルート・グーリット。
ไปแล้ว เวลาสวนกลับเนี่ยผมใช้
エムバペ。
knock on เป็นหลักเพราะตัวผมเร็วเห็นไหม
ゴール前に入ってきました。
แล้วผมเปิดเข้าไป โอ้ อะไร
ここは打てるか。
โอ้
ピーケーが指示されています。
ได้จุดโทษครับ สวนกลับนี่ใช้ความเร็วเป็นหลักเลยครับ
これをゴール前です。
โอ้ตาย
ピーケーは失敗です。
ยิง
ゴールの枠を大きく外れました。
ยิงยังไง
これならまっすぐ蹴った方がマシなんじゃないでしょうか。
ジョーコー。
อาร์ไนไปลื่นก่อนนะเมื่อสักครู่
ボールをドリブルで運んでいます。
อันนี้ส่งไกลไป อ่าแต่ได้อยู่ครับ
ロナウドが行きます。
สวนกลับอีกครั้งหนึ่ง พยายามหาพื้นที่เล่นเรื่อยๆ
フリットがボールに触ります。
แล้วลูกนี้ลองตัดปั่นดูครับ โอ้โห จุดโทษอีกแล้วเขาเสียบไม่พักเลย
あっと、ピーケーが与えられました。これをシュートのチャンスだ。ピーケーを決めました。落ち着いたいいキックでしたね。
ว่าจะตัดปั่นครับ
これだけ威力があると、キーパーは反応するだけでも精一杯でしょうか。蹴った方を褒めましょう。
อ้าวเวรกรรม ออกเลย เนี่ยจะอารมณ์เนี้ยเวลาเล่นสวนกลับนะครับ เกมนี้จะเห็นว่าผมไม่ได้ครองบอลเยอะเลย ผมเล่นสวนกลับอย่างเดียวเลย เพราะฝั่งตรงข้ามเขาเขาครองบอลเยอะ นะครับ สวนกลับสองลูกเลยนะเนี่ย
絡んできたのはランパード。グーリット、クビチャ・クバラツヘリア。
เนี่ยเกมรับก็ดักไว้นะครับ
レアル・マドリードがボールを失いました。クバラツヘリア、フリット。
แต่อันนี้คือบอทเล่นแล้วฝั่งตรงข้าม ยิ่งเป็นในมือถือนะ ผมบอกเลยว่าจะเล่นแบบพวกเปิดโหม่งกับตัดปั่นได้ดีกว่าในคอมเยอะเลยครับ
クバラツヘリア、ここで打てるか。危機が続いています。
เกมรับก็ดูดีๆนะว่าเราควรจะเอาโกออกมาตอนไหนไม่งั้นโดนยิงนะจ๊ะ
レアル・マドリードのコーナーキックです。
ผมเลยชอบเล่น Holding เพราะว่าการเข้าทำมันหลากหลายมากครับ
ロナウド。試合中、さあどう来るのか。
โอ้โหไม่เข้า
これは大きく枠を外れました。
กะเอาสวยซะหน่อย
キーパーとのいち対いちですから、
แรงไป
強いシュートを打つ必要がなかった気がします。
ビルヒル・ファンダイク。ボールはフランク・ランパードへ。
ใครที่ชอบเล่น pressing เนี่ยผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมเล่นเกมรับแบบดักบอลซะส่วนใหญ่นะครับ
試合終了のホイッスル。この一戦、ホームチームが見事に勝利を収めました。
ก็
接戦になりましたが、
จริงๆดักบอลก็เน้นไปที่การ
チームは自分らしいプレーを見せ、リードのまま勝利しました。
การเล่นแบบเกมรับสองตัว แต่ว่าผมกดน้อยนะนานๆจะกดทีหนึ่งจะใช้การดักไปแล้วก็ไปลุ้นในพื้นที่สุดท้ายเอานะว่าว่าว่าคุมนักเตะได้ดีขนาดไหนนะครับ
しっかりとコントロールできていましたし、監督も作戦勝ちといったところでしょうかね。
ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามได้เหมือนเดิมสำหรับวิธีการเล่น ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันเป็นแค่การเล่นขั้นพื้นฐานนะครับ ท่านผู้ชมจะเอาไปแต่งเติมเพิ่มเติมแท็กติก หรือว่าวิธีการเข้าเกมรุกของท่านยังไง ก็แล้วแต่นะก็ลองไปเพิ่มเติมกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่ชื่นชอบหรืออยากจะเปลี่ยนมาเล่น สี่ สาม สาม Holding นะครับ สวัสดีครับ